สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินนะครับ ท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับ
Later.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ เมื่อยตูดนะครับ ก็เลยต้องพักตูดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็พักอยู่ที่ปั๊มน้ำมันคอสโมนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในจังหวัดพะเยาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ฟ้าใสกิ๊กเลยนะครับ
Later.
อ่า ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า เมื่อยตูดมากครับผม ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงนะครับ ดูวิว ดูวิว อืม สุดยอด ดูสิฮะ บรรยากาศนะครับ เช้าๆเนี่ยขอให้เจอทะเลหมอกปังๆนะครับผม พามาเดินชมบรรยากาศด้านหน้ากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้ายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้เช็คอินเช็คเอาท์นะครับ ตรงนี้ได้เลย สวัสดีครับ ครับ พบกับบรรยากาศยามเช้านะครับ ภูลังกาบ้านสวนนะครับ นี่ วิวครับผม ว้าว ดูสิฮะ โคตรสวย หมอกบางๆเบาๆนะครับผมอากาศเย็นๆเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับผม อ่า ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้ากางเต็นท์นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารขายพวกเครื่องดื่มขนมมาม่านะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นวิวนะครับผม วิวยามเช้านะครับ ว้าว ดูสิฮะ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายนะครับผม ดูข้างล่างนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ครับผมตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับ จุด ชมวิวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พื้นที่จังหวัดน่านเรียบร้อยแล้วนะครับอำเภอสองแควเนาะ ขับเลยมาหน่อยนึงครับผม นี่ครับ มุมมหาชนครับผม อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ชื่อดังเลยนะครับ Magic Mountain นะครับผม อ่า นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับชื่อร้านครับผม Magic Mountain นะครับ อ่า นี่ฮะ มุมมหาชนนะครับ ดูวิว นี่ครับ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า
Three hours later.
สวัสดีครับ เจอกันรอบบ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวภูชี้ฟ้านะฮะ ชื่อที่พักนะครับ The North Glamping นะครับผม ภูชี้ฟ้านะครับ นี่ดูบรรยากาศนะครับ เบื้องหน้า สวยมากนะครับ ที่พักจะเป็นโดมแบบนี้นะฮะ นี่ครับเพื่อนครับ
อย่าง อันนี้ออกช่องไหนคะเนี่ยเดี๋ยวจะไปสับตะไคร้เลย
นี่ครับ ผู้ร่วมทริปของเรานะครับผม
ผู้ประสบภัย
วิวสวยมาก อ่ะเราจะพาไปที่ไหนกันบ้างก็ติดตามชมนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ภูชี้ฟ้าแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลย <laughs> จะดูวิวนะครับผม เสียงหายใจจะแรงนิดนึงนะครับ <laughs> แต่วิวสวยมาก ว้าว ดูรอบๆเลยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ เราก็จะถึงจุดชมวิวสูงสุดแล้วนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสูงสุดของภูชี้ฟ้าแล้วนะครับ ตรงยอดเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ดูสิฮะ ตะคริวจะกินนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ ว้าว หน้าผาสูงชัน ข้างล่างแดดเปรี้ยงเลยนะครับ ข้างบนนี่คือแบบแสงลำไรลำไรนะฮะ ก็ใช้เวลาเดินขึ้นมานะครับ ก็ประมาณอ่า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อันนี้ก็แล้วแต่ อ่าแล้วแต่คนแล้วแต่ แต่ละท่านด้วยนะครับ ระหว่างทางก็มีจุดแวะพักนะครับ เป็นช่วงๆเนาะ นี่ครับหลักฐาน อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้า มาถึงแล้ว ปักหมุดประเทศไทยนะครับผม ใกล้ๆ ตรงนี้ก็ เขาจะมีแนวด้วยนะครับผมก็ อย่าล้ำแนวเขาดีกว่านะครับ ดูสิฮะ สี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงครับ สวยมาก แดดมานะครับผม โอ้โห สวยมาก ดูสิฮะ แสงยามเย็นนะครับ ตรงนั้นคนกำลังเดินลงนะครับผมที่เป็นเงาๆนะครับ โอ้โห ลงแล้วนะครับ ลงแล้ว ทักทายกล้องหน่อยครับเพื่อน
สวัสดีกล้อง
นี่ฮะ เพื่อนเจ๋งครับผม ดูวิวนะฮะ ตอนลงนะครับ ถือกล้องไปแล้วก็ ดูทางไปด้วยนะครับ เดี๋ยวหัวทิ่มนะฮะ นู่นครับตรงนู้น มาช่วงเย็นก็จะได้อีกฟีลหนึ่งนะครับ หันไปดูข้างบนหน่อย นั่นนะครับ มุมมหาชน
Tomorrow.
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง ภูชี้ดาวแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้านะฮะ หอมเหมือนเดิมครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ หมอกฟุ้งเลยนะครับ ว้าว เดินขึ้นไปสุดยอดกันครับ เสียงหายใจอาจจะแรงกว่าเสียงพูดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มองลงไปเบื้องล่างนะครับ หมอกฟุ้งเลยนะครับวันนี้ พาเดินขึ้นไปต่ออีกนิดนึงนะครับ อ่า ดูฮะ มองไปข้างล่างครับ เป็นทางเดินตามสันเขาแบบนี้นะฮะ ไปดูกันว่าข้างบนจุดสุดยอดมีอะไร นี่ฮะ ดูว่าต้นไม้ต้นนี้ฮะ สวยมาก มองไปด้านล่าง นะครับ มองขึ้นไปข้างบน มาต่อเลยครับ ตรงนี้หมอกเริ่มจางนิดนึงแล้วนะครับ เริ่มมองเห็น ทัศนียภาพด้านหน้านะครับ ของเราก็อีกนิดเดียวครับ ข้างบนก็ลมเย็นดีนะครับ ทางเดินขึ้นมาก็ค่อนข้างลื่นนิดนึงนะครับ ต้อง ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเดินขึ้นมา นี่ครับถึงแล้ว ว้าว วิวยามเช้านะครับ ภูชีดาวนะครับ ทะเลหมอกอยู่ด้านล่างนี่นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับอ่าตอนนี้หมอกก็เริ่มจางๆลงแล้วนะครับ ทำให้เราเห็นทะเลหมอกเบื้องล่างนะครับผม สวยงามมากครับ อ่าให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ฮะฟ้าเปิดนะครับผม นี่ฮะให้ดูบรรยากาศนะครับ อืม สวยงามครับผม สวัสดีครับ นี่ครับก็วิวจากหน้าเต็นท์นะครับผม ยามเช้านะครับ พาไปดูนะครับ อ่า นี่ครับผมวิวหน้าเต็นท์เรายามเช้า อืม บรรยากาศสวยงามครับ
Three hours later.
สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดอยผาฮีนะครับ สวัสดีผาฮี อ่า พามาเก็บบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ ครับก็ จะพาเดินให้ชมบรรยากาศนะครับผม เดินผ่านไปก็ระวังรถไปนะฮะ เนี่ย ทางตรงนี้ค่อนข้างชันนะครับ ลองมองย้อนขึ้นไปบ้างครับ นี่ครับ ทางลงไปหมู่บ้านนะครับผม
Later.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันกับบรรยากาศยามเช้านะครับที่บ้านผาฮีนะครับ ตอนนี้พามาเดินชมบรรยากาศโดยรอบนะครับมีน้องหมาด้วย บรรยากาศยามเช้าตอนนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ ไม่ถึงกับหนาวมากนะฮะ นี่เห็นทะเลหมอกไหมครับเบื้องหน้า วันนี้มีทะเลหมอกด้วยครับ ตอนเช้าเงียบดีครับผม ตรงนี้เป็นป้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ลาน กว้างนะครับไก่ มีชิงช้านะครับผม ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดีกว่า เช้าต้อง ออกกำลังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ป้ายทางเข้านะครับ ให้ดูบรรยากาศอีกทีนึง ซอยสองนะครับ มีดอกไม้หลายทาง อันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์แล้วก็คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเรามองลงไปข้างล่างหน่อย ว้าว เห็นทะเลหมอกด้านหน้าไหมฮะ สวยมาก ก็หมู่บ้านนี้ใครที่กลัวเรื่องตื่นสายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ น้องไก่เราขันตั้งแต่ตีสามตีสี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็ จะเป็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านนะครับ บ้านผาฮี ส่วนนี้คือถนนที่ จะลงมา เข้าหมู่บ้านนะครับ ค่อนข้างชันนะครับ ก็ ขับรถกันระวังระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ ดูบรรยากาศยามเช้า ว้าว สวยมากเลยครับ อ่าเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ เราจะพาไปที่ไหนกันต่อ ก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิวลานที่ลานจอดรถนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับผม มีที่พักนะครับ มีคาเฟ่นะครับ เต็มหมดเลย ให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ สะพานไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวข้างบนนะฮะ ว้าว สวยนะครับ เห็นหมอกตรงนี้ด้วย มีข้างบนอีกนะครับผม ก็สำหรับทางเดินนะครับ ผมก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ นี่ฮะ ถ้าเดินไม่ถูกก็เดินตามร่มขึ้นมาได้เลยนะครับผม การมาเนี่ยคือเราจะต้องนั่งรถกระบะของชาวบ้านมาเท่านั้นนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยจะตกอยู่ที่คนละหกสิบบาทนะครับ อ่าพามาดูบรรยากาศครับ นี่ฮะเบื้องล่างก็ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ ก็เดินไล่มาเรื่อยๆนะครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นวิวภูเขาหมอกฟุ้งเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ จะเป็นอ่าเป็นโดมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปถ่ายรูปทีหนึ่งนะครับ นะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยฮะ เดินขึ้นมาปึ๊บเสร็จปุ๊บ ก็นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนี่นะครับ สวยงามนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนต่อนะครับ ครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศด้านบนแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวแพนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปนะครับ จุดชมวิวหอคอยรากไม้ไผ่นะครับ อ่าพามาดูเบื้องล่างนะครับ อ่า สวยงามนะครับ ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวหอคอยรอรักไม้ไผ่นะครับ พาไปดูนะครับว่าวิวจะเป็นยังไง ว้าว ดูสิฮะวิว สวยงามมากครับผม ก็ด้านหลังนะครับก็ จะเป็นร้านกาแฟนะครับ นี่ฮะร้านกาแฟ พักเหนื่อยชื่นใจนะครับ ค่อยเดินทางต่อ
Much, much later.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมฮอปอินนะครับผม ก็กำลังจะเตรียมอ่าเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพกลับบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็รอสมาชิกนะครับ ทุกคนพร้อมอยู่ อยากเที่ยวต่อฮะ แต่ต้องกลับไปทำงานนะครับผม ไม่งั้นก็ไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนะ <laughs> โอเคครับผม ทริปหน้าเราจะพาไปที่ไหนนะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะ อ่า พอดีว่าเพิ่งจะลองหัดทำคลิปยาวๆแบบนี้นะครับ ปกติก็เที่ยวก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วครับ เพิ่งจะลองทำอยู่นะครับ ยังไงก็ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับทริปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ